คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายในสากลโลก ที่คนไทยชอบพูดเนี่ย ส่วนมากแล้ว เราพูดตามๆกันมาโดยที่ไม่รู้หรอกมันตัวจริงมันคืออะไรและมันมีความจริงหรือไม่ แต่เรามักจะพูดตามๆกันมา บางทีเนี่ยเขาจะให้พรอย่างเราจะออกจากบ้านแม่จะให้พร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายสายสากลโลกจงปกปักอภิบาลปกป้องคุ้มครองลูก ให้เดินแทงแคล้วคลอดปลอดภัยได้งานได้การทำได้เจอคนดีสิ่งที่ดีๆแล้วก็นำสิ่งที่ดีนั้นปฏิบัติตัวให้ดีนะลูกนะอันนี้แม่เขาจะให้พร แต่แม่เราไม่ได้ให้พรอย่างนั้น <coughs> เพราะแม่เราอ่ะ ไม่ได้เข้าวัดเข้าวาแกจะพูดคำหนึ่งว่า ตั้งใจดีๆ แค่นี้ ตั้งใจดีๆ เรายังจำฝังใจ แต่ถ้าคนที่เข้าวัดเข้าวาเก่งหน่อย เก่งหน่อยนะทีนี้ก็คือโง่มากหน่อย ที่พระสอนมาให้โง่ ก็จะอ้างเลยเพราะได้ยินพระพูดเนี่ย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายในสากลโลกจงมาอภิบาลปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายให้อายุมั่นขวัญยืนว่างั้น ชาวบ้านก็สาธุ เชื่อเอา คราวนี้ถ้ามาดูความหมายคำว่า พระศรีรัตนตรัย คืออะไรพระศรีรัตนตรัย พระศรีรัตนตรัยก็คือคำว่าศรีรัตนะก็แปลว่าสามอย่างที่เป็นรัตนะอันประเสริมก็คือ พุทธะคือพุทธเจ้าธรรมะคือธรรมคำสอนพุทธเจ้าสังฆะพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิชอบของพุทธเจ้า พระศรีรัตนตรัยแปลว่าสิ่งนี้เป็นสีเป็นสง่าเป็นราศีเป็นความดี แต่เราไปเชื่อนั้นนะว่าท่านน่ะ เป็นวิญญาณที่มาคอยคุ้มครองปกป้องรักษาเรา เข้าใจพุทธเจ้าเป็นวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ไปสถิตอยู่ตามอากาศ ใครอ้อนวอนขอร้องพระองค์ที่จะแบ่งภาคเป็นบารมีมาปุ้ง ถ้าขับรถไอ้ต่อยมันก็เสกว่า พุทธังสังฆชามิพุทธเจ้าก็มาล้อมรถไอ้ต่อยปุ้งเป็นเหมือนกรอบแก้ว เหมือนกรอบแก้วมาคุ้มครองรถไอ้ต่อยปุ้ง ไม่ชนไม่เฉียวไม่ตำเหมือน นึกเอา พระธรรมก็ปุ้งมาคุ้มครองเป็นอีกชั้นหนึ่งพระสงฆ์ก็ปุ้งมาคุ้มครองเป็นสามชั้น ก็นึกเอาว่าพุทธธรรมพระสงฆ์จะคุ้มครองรถ นึกเอา เพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายเลยอยู่ที่ สังขารปรุงแต่งเอากับอุปทานนึกคิดเอา สังขารนึกคิดเอา อุปทานไปยึดถือเอาเลยไปเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นไปสถิตอยู่ใต้อากาศ เพราะนั้นเราร้องเรียนร้องเรียนยังไงต่อยมันสวดอิติปิโสถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้า เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นมาสถิตในรถ จะได้คุ้มครองรถทั้งนั้นนี่ที่จริงแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ใช่อยู่ในลักษณะนั้นพระเจ้านิพพานแล้วเมื่อพระองค์นิพพานแล้วพระอานนท์บอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะพระองค์พึงอยู่เป็นที่พึ่งข้าพระองค์ก่อนอย่าด่วนนิพพานเลยพระเจ้าค่ะ ผู้เจ้าอย่าเลยอานนท์ตถาคตต้องนิพพานแน่นอนแล้ว3 เดือนข้างหน้านี่แหละ เราเป็นที่พึ่งแก่ท่านไม่ได้อานนท์ทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกราะเป็นที่พึ่งอย่าหวังทำสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยอย่าหวังสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งเลยอานนท์ ท่านหลายต้องมีตนเป็นเกราะเป็นที่พึ่งเถิดวิริยนะทุกขมัจเจติลุ่งทุกข์เพราะขยันหมั่นเพียร อัตติตาโนตนแลเป็นที่พึ่งของตน ตนขยันตนหมั่นตนเพียรตนมีสติตนมีปัญญาตนนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งแก่ตนได้อานนท์เอ่ยท่านว่าอย่างนี้ ท่านไม่เคยบอกว่าท่านจะมาสถิตคอยรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากคน พระธรรมก็เหมือนกันพระธรรมก็อยู่ในคำสอนพุทธเจ้านี่อยู่ในพระไตรปิฎกถ้าเป็น รูปธรรม ถ้ารูปธรรมพุทธเจ้าก็ไม่มีแล้วเขาก็สร้างพุทธรูปขึ้นมาอีก พุทธรูปก็หล่อขึ้นมาจากมือมนุษย์ใช้ทองเหลืองทองแดงใช้ปูนใช้ดินหล่อขึ้นมา มนุษย์หล่อขึ้นมาแล้วแล้วจะไปช่วยคนได้ยังไงเมื่อมนุษย์ปั้นขึ้นมาเอง คนนี่แหละปั้นพระพุทธรูปไม่ใช่พุทธรูปปั้นคนพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ปั้นคนคนปั้นพระเจ้า พระพรหมไม่ใช่สร้างโลก เราเคยเห็นพระพรหมที่นั่นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออยู่ที่ราชประสงค์ใช่ไหมเคยเห็นพระพรหมไหมสีหน้า เรารู้ไหมพระพรหมเกิดจากอะไร เกิดจากมือในช่างหล่อเขาหล่อที่บ้านช่างหล่อ ใช้อะไรหล่อใช้ทองเหลืองทองแดงและใช้ความร้อนหล่อและใช้มือมือก็ผู้ชายแหละ เขาใช้เบ้าหลอมหล่อ เพราะนั้นพระพรหมไม่ได้สร้างโลกคนน่ะสร้างพระพรหมขึ้นมากราบมาไหว้เอง คนสร้างพุทธรูปขึ้นมากราบมาไหว้เอง แล้วก็ขอเองอ้อนวอนเองและให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงไม่มีตัวตนอยู่จริง ไม่มีตัวตนอยู่จริงถ้าไล่ไปแล้วไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ในหลักอุปทานยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเอง อุปโลกขึ้นมาเองว่าสมมติว่า อะไรนะที่แถวบ้านจะดมตะกี้เนี่ย เอาปลัดขิกก็ว่าปลัดขิกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือปลัดขิก ถ้าตามวัดก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพุทธรูปไหว้ศักดิ์สิทธิ์ พุทธรูปก็เกิดขึ้นมาจากมือหล่อแล้วก็สองมือก็ไปกราบอ้อนวอนแล้วก็ขอให้มาคุ้มครอง พุทธรูปก็ไม่ได้วิ่งมาปุ้งอย่างหลวงพ่อเสียนนี่ก็เหมือนกันท่านไม่เคยออกไปจากวัดอโศกเลยถูกขังอยู่ใส่กุญแจด้วยกลัวเขาขโมย หลวงพ่อเสียนจะไปคุ้มครองไงได้หลวงคนต้องไปคุ้มครองกุญแจน่ะคุ้มครองหลวงพ่อเสียน เหมือนพระ บนชั้นสามก็เหมือนกัน พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งสิงห์สองที่ไอ้อะไรไอ้วัฒนาเอามาน่ะเขาใส่กุญแจอย่างดีกุญแจน่ะคุ้มครองพระไม่ใช่พระไปคุ้มครองคน เพราะใส่กุญแจไว้อย่างดีเลย โลงท่านพ่อมันต้องใส่กุญแจไว้หลายชั้นไม่งั้นเดี๋ยวคนมันไปขโมยงัดเอาของดีในโลงท่านพ่อ คนน่ะต้องไปรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนล่ะคนนี้เอา ในเจดีย์ก็ต้องใส่กุญแจอีกกลัวคนไปขโมยของในนั้นอีกเอา กระดูกครูบาอาจารย์ก็กระดูกเท่านั้นเอง พระธาตุพระเธอก็พระธาตุดินเท่านั้นเอง ท่านจะคุ้มครองอะไรไม่ได้เพราะท่านถูกเผาแล้วไหม้แล้วจะไปอ้อนวอนขอให้ท่านช่วยท่านก็ช่วยไม่ได้ ถ้าท่านช่วยได้ โยมแดง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้ที่เจดีย์ใช่ไหม ฝนตกน้ำคงไม่รั่วท่านคงจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปุ้งไปกันน้ำรั่วได้ดิ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกันน้ำรั่วได้ไหมโยมแดง เจดีย์น่ะศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหมแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั้นใช่ไหม ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง ฝนตกลงมาคงไม่รั่วซึมเยิ้มดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองตัวท่านเองก่อนเถิดเจดีย์รั่วแล้วที่ท่านอยู่เนี่ยจะพังแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองอย่าให้ฝนรั่วให้พังเลยไปสบไปอ่อนวอนดิท่านช่วยได้ไหม ก็ไม่ได้ เอาแล้วทำไมคนถึงเชื่อล่ะจักแหละ เพราะนั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆมันอยู่ที่อุปทานของมนุษย์นี่เอง อยู่ในจิตมนุษย์ที่ว่ารูปูปาทานขันโทเนี่ยไปยึดรูปนี่แหละ เข้าใจว่ารูปทั้งหลายจะป้องกันคุ้มครองรักษาที่จริงไม่ใช่หรอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ มือเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะคุ้มครองเจดีย์เนี่ย ต้องมือในช่างเนี่ยเอาปูนไปเทไปอัดรูรั่วไปยิงใช้อะไรใช้สารอะไรที่เขาไปอัดรูรั่วตรงนั้นน่ะ ไปยัดเข้าไปตรงนั้นน่ะมือนี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มือนี่แหละ จะทำอาหารการกินมือนี่แหละมือนี่แหละไปเขียนไปขีด ไปจิ้มโทรศัพท์นู่นนี่นั่น มือนี่แหละประกอบอาหารการกินมือนี่แหละเปิดข้าวเข้าปากมือนี่แหละถูมือนี่แหละจับต้องมือนี่แหละ ที่เช็ดก้นเช็ดที่เช็ดเยี่ยวมือนี่แหละ ปัดกวาดเช็ดถูมือนี่แหละศักดิ์สิทธิ์ เอา พึ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหนล่ะคนนี้พอไล่ไปไล่มา อยู่ที่มือนี่เองเพราะมือไปขอไปอ้อนวอนไปขอปากก็แบบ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 เจ้าประคุณ เจ้าประคุณยกมือใส่หัวอะไรก็ขอแหละคนนี้ ไปหาหลวงพ่อโสธรก็ขอไปหาหลวงพ่อชินราชก็ขอไปหาพระแก้วก็ขอ พระเหล่านั้นไม่เคยออกมาช่วยใครเลย เหมือนกับชีนงเนี่ย ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปช่วยแก ตอนแกขายปูขายปลาก็มือแกนั่นแหละตาแกนั่นแหละช่วยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วย แกอยู่วัดก็เหมือนกันมือแกน่ะทำกับข้าวมือแกน่ะจ่ายเงินเขาถึงเอากับข้าวมาให้แก ไม่ใช่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะไรมาคุ้มครองไม่ใช่ ท่านพ่อลีก็ไม่ดีมาคุ้มครองอะไรแกหรอก เพราะแกทำกับข้าวก็มือแกทำเองปากมือแกกินเองไม่ใช่ท่านพ่อลีมาช่วย ท่านพอลีท่านก็ดับขันไปแล้วท่านจะมาช่วยใครได้ ท่านพอลีเพียงแต่พิชี้ทางบอกทางให้ท่านทั้งหลายจงใช้ความเพียรเถิด ขยันหมั่นเพียรเถิดรักษาศีลเถิดปฏิบัติธรรมเถิด ความอดทนของท่านนั่นจะช่วยท่านเองท่านพอลีสอนอย่างนี้แต่ท่านไม่เคยบอกเลย ลูกศิษย์เราเอ้ยเราตายแล้วจะมาคุ้มครองเธอเนอะไม่มีท่านพอลีไม่เคยสอน ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านพอลีคือคำสอนที่ศักดิ์สิทธิ์ คำสอนว่าให้อัตตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตน นี่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เรานี่แหละ ที่จะทำอะไรได้สำเร็จ จะทำอะไรก็สำเร็จที่เราเองคนนี้ จะดีก็เราคิดเองจะดีก็เราพูดเองจะดีก็เราทำเองนี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่กายวาจาจิตนี่เอง เมื่อกายวาจาจิตดีแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองเราแล้ว ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ต้องไปคุ้มครองนู่นน่ะที่ว่าตะกี้เนี่ย เจ้าประคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ไปคุ้มครองอภิบาล ท่านผู้ที่เป็น พระราชินีแห่งประเทศชาติ เป็นพระพันปีหลวงไปคุ้มครองท่านให้สุขภาพของท่านแข็งแรงอย่าป่วยอย่าไข้อย่าเจ็บสติปัญญาของท่านจงกลับคืนมาผิวพรรณท่านจงผ่องใสเป็นสาวเหมือนเดิมเถิด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีก็ต้องไปอย่างนั้นเราก็ต้องขอก่อนเลยเพราะเรารักองค์ท่าน นับถือองค์ท่านก็อยากให้ไปคุ้มครองนั้น เอาให้ไปคุ้มครองคนที่รักที่สุดเคารพนับถือที่สุดนี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริงเราจะให้ไปคุ้มครองท่านเลย แต่นี่ไม่ใช่ ไปบอกแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกไปช่วยตรงนั้นก่อนไปช่วยแม่เราแม่ตายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยแม่เรา แม่เราก็ตายเลย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาช่วยอาจารย์ผันเถิด ท้องนี่กดแก๊สเหลือเกิน มันก็เดี๋ยวก็เรอแอะแอะขึ้นมาแล้วไม่เห็นช่วยเลยขนาดยาหมอเฉินที่แม่ชีนงซื้อมาให้ก็ยังดีวันแรกๆวันหลัง เหมียนเดม ไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เลยยาเยอะก็ เลยไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์สักอย่างเขานี่ มีสิ่งหนึ่งเลยที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอะไรรู้ไหมชราธัมโมมิชรังอนัตติโตอันนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลย ชราคือความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้อันนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากล่วงเจ็บไข้ไปไม่ได้อันนี้แน่นอนเลย ไม่ว่าพระไม่ว่าชีไม่ว่าโยมไม่ว่าพระเจ้าแผ่นดินจะต้องชราเหมือนกันหมดแก่เหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าสอนมา 2,000 คนขลังจริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆอันนี้แน่นอนจริงๆเป็นโรคาพยาธิเบาหวานความดันหัวใจ โรคในตาจักขุโรโคโสตะโรโคคานะโรโคชิวหาโรคาอันนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลยจักขุคือตาเป็นโรคต้อ หินต้อเนื้อต้อกระจก หู ตึงหนวก เห็นไหมผิวหนังตกกรากระดังกระดำ นี่อาจารย์นี่เห็นไหมกระด่างเนี่ยทั้งด่างทั้งดำเต็มเลยก็นี่นี่ย่นแล้วนี่หัวเถิกหมดแล้วนี่ผมร่วงลงมาแล้วนี่ นี่แหละศักดิ์สิทธิ์จริงๆคำสอนพุทธเจ้าอันนี้แน่นอนเลยพระองค์ว่า ชราธัมโมหิอันนี้แน่นอนเลยพยาธิอันนี้แน่นอนเลย สัพเพหิเมเปเยนาเนหินานาภาวินาภาโวอันนี้แน่นอนเลยต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอันนี้แน่นอนเลย เราต้องพลัดพรากจากแม่พลัดพรากจากพ่อ พวกโยมพลัดพรากจากเตี่ยจากแม่ใช่ไหมชีนงพลัดพรากจากพี่จากน้องพลัดพรากจากยายกีพลัดพรากจากตาคิมพลัดพรากจาก ยายจัง อันนี้แน่นอนเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆอันนี้ คำสอนพระเจ้านี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงเป๊ะตรงเพ่งเลย แต่ไม่ใช่มาคุ้มครองแต่จริงแท้ ปฏิเสธไม่ได้ จะต้องพลัดพรากจากของรักจากของชอบใจทั้งสิ้นไป เรามีกรรมเป็นของมีกรรมอะไร กรรมชั่วก็ร้อนใจกรรมดีก็เย็นใจ อันนี้แหละเป็นของศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเลยคำสอนพระเจ้านี้แน่นอนจริงๆแล้วมีแน่นอนอีก3ตัวเขานี่อนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้แหละศักดิ์สิทธิ์ ไม่เที่ยง มันจะเที่ยงได้ไงเดี๋ยวเมื่อแก่ก็เจ็บก็ตายมันจะเที่ยงไงมันเป็นทุกข์อยู่เนี่ยมันจะเที่ยงได้ไงมันเป็นอนัตตาเราบังคับบัญชามันไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แหละศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด พอรู้เท่าทันแล้วใจมันโล่งเลยโอ้คิดว่าอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่ศักดิ์สิทธิ์ในโลกต้องไปยึดมั่นถือมั่นให้ช่วยใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าให้เห็นตามเป็นจริงว่าถือไม่ได้เลย ถืออะไรสิ่งนั้นต้องหล่นแตกไปเป็นธรรมดา ถือคนรักของรักสิ่งนั้นก็ทำให้บีบคั้นต้องแตกต้องทำลาย ไม่มีอะไรอยู่คงที่เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือ ธรรมะของพุทธเจ้าเท่านั้น ความเพียรทำให้คนสำเร็จประโยชน์ ความอดทนทำให้คนสำเร็จประโยชน์ ความมีสติ ทำให้คนรู้เท่าทันคนมีปัญญาทำให้คนรู้แจ้ง อันนี้ศักดิ์สิทธิ์ ธรรมของพุทธเจ้าศักดิ์สิทธิ์จริง พระสงฆ์เป็นผู้ชี้แจงแนะนำพระสารีบุตรชี้แจงแนะนำสาวก แนะนำภิกษุสงฆ์ทั้งหลายพระโมคคัลลานะแนะนำภิกษุทั้งหลาย คำสอนพระโมคคัลลานะศักดิ์สิทธิ์จริง คำสอนพระมหากัสสปะศักดิ์สิทธิ์จริงคำสอนพระนนท์ศักดิ์สิทธิ์จริงคำสอนพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์จริงอันนี้ต่างหากละสิ่งที่ดี อยู่ที่ไหนเขานี่อยู่ที่พระธรรมนั่นเองพระธรรมอยู่ที่ไหน พระธรรมก็อยู่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมดีก็มีสุขทำกรรมชั่วก็มีทุกข์ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงทำเมื่อไหร่มีผลทั้งนั้น อากาลิโกไม่มีกาลเวลาทำเมื่อไหร่ให้ผลทันที อากาลิโกไม่มีกาลเวลา ทำชั่วเมื่อไหร่ จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวเมื่อไหร่ทะเลาะวิวาทกันเมื่อไหร่ ใจเศร้าหมองเมื่อนั้น ยิ้มแย้มแจ่มใสสวัสดีเมื่อไหร่ผ่องใสเมื่อนั้นให้อภัยเมื่อไหร่พ้นทุกข์เมื่อนั้นยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่เป็นทุกข์เมื่อนั้นอันนี้เป็นอากาลิโกเอหิปัสสิโกมาดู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 เนี่ยนั่งนานเป็นทุกข์นอนนานเป็นทุกข์หิวเป็นทุกข์กินมากเป็นทุกข์ปวดท้องขี้ท้องเยี่ยวเป็นทุกข์อิจฉาริษยาเป็นทุกข์มาดูมาดูมาดูมาพิสูจน์ได้เลยมาพิสูจน์ได้เลยแก่เจ็บตายมาพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นทุกข์ อันนี้แหละศักดิ์สิทธิ์จริง น่าเลื่อมใสจริงน่าปฏิบัติตามจริง ตัณหาเป็นเหตุให้เถิดทุละตัณหาเป็นเรื่องโล่งใจจริงละความยึดมั่นถือมั่นเบาใจจริงไอ้ต่อยพอไม่ยึดมั่นพุทธรูปหยก โล่งใจจริงเบาใจจริง แต่พอไปยึดมั่นถือมั่นทุกเกือบตายจริง แปลว่าพระธรรมนี่แหละ ศักดิ์สิทธิ์จริง ขลังจริงป้องกันใจของเราไม่ให้เป็นทุกข์ได้จริง พระธรรมจึงเลิศและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าเนื้ออะไรทั้งหมด เหมือนในตาเนี่ยถ้ามันไม่ขยันไม่หมั่นไม่เพียร มันจะศึกษาเรียนไม่จบ ความหมั่นเพียรของไอ้ตาเองทำให้ เรียน ได้เกรดดีได้สำเร็จ เพราะตั้งใจจริงตั้งใจก็คือฉันทะ วิริยะคือความเพียรจิตตะเอาใจใส่วิมังสาแยกแยะ ธรรมะที่มีอยู่ในตัวไอ้ตาเองคุ้มครองเองศักดิ์สิทธิ์เองไม่ใช่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาคุ้มครองไม่มีไม่มีไม่มีไม่ จะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกมาช่วยไม่มีทาง มนุษย์ต้องใช้ความเพียรของมนุษย์เองแล้วจึงขลังเองศักดิ์สิทธิ์เองเพราะนั้นเราไม่ต้องไปกล่าวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายในสากลมาคุ้มครองไม่ต้องพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ท่านอยู่ในหลักพระธรรม พระธรรมก็คือการกระทำของเราเนี่ยแหละถ้าเราไม่น้อมพระธรรมมาอยู่ในเราเราไม่มีธรรมธรรมไม่มีในเราเรามีธรรมธรรมไม่คุ้มครองเรา ถ้าเรามีสติธรรมคุ้มครอง จะอ้อนวอนให้พระธรรมมาคุ้มครองท่านก็มีสติคุ้มครองรักษาตน เมื่อในต่อยเนี่ยขับรถเนี่ยไม่ต้องไปอ้อนวอนพระศรีรัตนตรัยสูงสุดมาคุ้มครองไม่ต้อง สติคืออยู่ที่ตีนในต่อย สติคือมาอยู่ที่ตาต่อย สติคือมาอยู่ที่มือต่อยมือนี่จะจับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสติคือจะเหยียบคันเร่งหรือจะชะลอหรือจะเบรก สติก็มาอยู่ที่ตีนนี่เองนี่แหละสตินี่แหละเป็นเครื่องศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องคุ้มครอง คุ้มครองจนได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้บ้านได้รถได้เมียได้ลูกได้สุขส่งลูกส่งศึกษาเราเรียนก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดจากตานี่เองตานี่เองศักดิ์สิทธิ์เพราะมันมองเห็นช่องทางที่จะหาเงิน ตานี่เองศักดิ์สิทธิ์เพราะมันขับรถไปถูกทางหรือไม่ถูกทางตีนนี่เองศักดิ์สิทธิ์เพราะควรจะเบรกเหยียบเบรกมันก็เหยียบ ควรจะเร่งมันก็เร่งเพราะนั้นศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ในมนุษย์นี่เอง ขลังก็มาอยู่มนุษย์นี่เองดีก็มาอยู่มนุษย์นี่เองเห็นอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องไปอ้อนวอนเลยเจ้าประคุณขอสิ่งทั้งหลายศักดิ์สิทธิ์จงมาอภิบาลปกป้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูนี่แหละคุ้มครองตัวกูเองเมื่ออาจารย์ผันนี่เหมือนกัน ถ้าอาจารย์ผันไม่มีธรรมะสั่งสอนแนะนำญาติโยมก็ไม่ให้กิน อาจารย์ไม่มีศีลไม่มีธรรมแนะนำสั่งสอนญาติโยมโยมจะให้กินทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงอยู่ที่นี่เองอยู่ที่ไหนปากอาจารย์ผัน นี่ปากเนี่ยพูดดีเป็นสง่าราศีเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของเป็นอาหารการอยู่การกินนี่พูดดี พูดดีก็ได้รับการยกย่องเคารพนับถือจากคนดี ได้กินได้อยู่ก็เพราะคำสอนพระเจ้าที่พระองค์สอนให้พูดดีๆศักดิ์สิทธิ์ยังคะนี่ ศักดิ์สิทธิ์ไหมคุ้มครองไหม ศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองอาจารย์ เนี่ยถ้าไม่มีพระธรรมอยู่ที่ปากนี่จ้างเขาก็ไม่ให้อาจารย์ได้กิน ปากนี่แหละดี โยมเหมือนกันถ้าไม่ได้ยินได้ฟังจากปากอาจารย์โยมก็ไม่ให้อาจารย์กินเหมือนกัน เพราะไม่สอนกูให้ฉลาดสักนิดไม่สอนกูให้มีปัญญาสักนิดโยมก็ไม่ให้กินก็ถูกแล้วเนี่ย ถ้าไม่ทำหน้าที่อาจารย์ผันไม่สั่งสอนไม่แนะนำไม่ทำหน้าที่ให้โยมฉลาดขึ้นมาโยมก็ไม่ต้องให้อาจารย์ผันกิน เพราะอาจารย์เห็นไม่ทำหน้าที่ให้แสงสว่างแก่โยมโยมก็ไม่ต้องบูชา ถ้าอาจารย์ทำหน้าที่โยมก็บูชา นี่ศักดิ์สิทธิ์ยังเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาเนี่ยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอา ก็อยู่ที่การกระทำของพวกเราเอง เราถึงได้ผลเองถ้าโยมมาเองโยมมานั่งใกล้ พอศรัทธายกโยมมานั่งใกล้เงี่ยโสตลงสดับได้ยินได้ฟังพิจารณาตามโยมเห็นธรรมเองเข้าใจธรรมเองโยมก็มีปัญญาเองมีสติเองมีความรู้แจ้งเองโยมหายโง่เองอวิชชาหายไปจากใจโยม เพราะอาจารย์อาศัยธรรมะพุทธเจ้าปัดกวาดเช็ดถูหัวใจโยมโยมเห็นพระคุณอันนี้ก็บูชาธรรมโดยให้ข้าวน้ำโภชนาหารกราบไหว้บูชา ก็ศักดิ์สิทธิ์จริงเขาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ก็ธรรมที่เราได้ยินได้ฟังไปขัดเกลาจิตใจของเรา ให้ขลังจริงให้ศักดิ์สิทธิ์จริงให้มีปัญญาจริงให้ผ่องใสจริงให้ดีได้จริง เราเห็นอย่างนี้แล้วก็ แจ่มแจ้งจริงหนอพระเจ้าค่ะ ในครั้งพุทธเจ้าพอฟังธรรมเถอะแจ่มแจ้งจริงพระเจ้าค่ะ เหมือนเปิดเหมือนบอกทางแก่คนที่หลงทาง เหมือนส่องประทีปในที่มืด ให้คนมีตาดีได้เห็น แล้วเหมือนเปิดของที่ปิดไว้ เปิดของที่ปิดว่าข้างในมีอะไรแจ่มแจ้งจริงพระเจ้าค่ะอย่างนี้เพราะฉะนั้นศักดิ์สิทธิ์จริงต้องแจ่มแจ้งจริงได้ยินได้ฟังแล้วแจ่มแจ้งจริงศักดิ์สิทธิ์จริงดังนี้แลยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติราโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังภะ ลา วันนี้